สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้ก็เลย มีบอนสีมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ค่าจะส่งอยู่ที่สามสิบบาทนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่โอนนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ จะส่งปลายทางนะครับก็ ห้าสิบบาทเหมาๆนะครับผม เอฟ กี่ต้นก็ได้นะครับครับ บอนสี กระถางนี้เป็นไม้ใบกลมนะครับผมนะฮะเป็นแม่พันธุ์นะครับผมนะครับ อายุก็หกเจ็ดเดือนแล้วครับนะหกหกเดือนกว่าแล้วครับผมนะครับ ก็พร้อมทำจำนวนนะครับผมนะครับเป็นด่างแบบปลาคาร์ฟใบกลมนะครับผม เอ่อจะลักษณะแบบแผงๆหน่อยนะครับผมนะฮะ ด่างคล้ายกับเอ่อสยามนฤมิตเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้ก็พร้อมทำจำนวนนะครับผมกระถางแปดนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ส่วนกระถางนี้เป็นไม้ rare item นะครับผมนะครับ ก็อยู่ในกระถางแปดนะครับแปด แปดมิตรซีรีนะครับผมนะครับ นะฮะอันนี้เป็นหลอดใหม่ล่าสุดนะครับผมนะครับ เป็นวันพฤหัสนะครับผมวันพฤหัสกระถางแปดนะครับผมนะฮะ ครับแบ่งอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่สายทำจำนวนนะครับผมนะครับ ก่อนเมษายนนะครับพอหลังเมษาก็ สามารถเอาจำนวน ที่ทำนะครับแบ่ง ได้สบายมากเลยครับเป็นวันพฤหัสป้ายนะครับผมนะครับ นะฮะแบ่งอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาทกระถางแปดมองไม่เห็นกระถางนะฟอร์มประกวดเลยก้านแข็งเป๊กเลยนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้ที่จัดเตรียมไว้ให้นะครับ ต่อมาก็เป็นกระถางหกนะครับผมนะครับ ไม้ด่างเหลืองทองนะฮะอย่างก็ ทรงใบอย่างกับคุณพระเลยนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็ เป็นไม้ คล้ายๆกับแสงจันทร์นะครับผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าจะป้ายมากป้ายน้อยนะครับเพราะเป็นไม้เมล็ดนะฮะไม่ใช่ชิ้นผ่านะครับผมกระถางนี้ปลูกจากไม้เมล็ดนะครับครับลองเอาไปลุ้นดูนะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยบาทครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น บอน ที่มีหน้าแข้ง ไม่เชิงหน้าแข้งเท่าไหร่นะครับเป็นบอนกาบคล้ายพญามุจลินนะครับผมนะครับด่างออกม่วงๆนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งเก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะฮะอันนี้ไม้เมล็ดสองต้นนี่คือไม้เมล็ดนะครับ คือแม่อุ้มฝักนะครับ เอาจริงๆเลยคือแม่อุ้มฝักเป็น Sunset Sky นะครับผมนะครับทั้งสองต้นเลยนะครับผมแต่หน้าแบบไปคนละแบบแต่แม่อุ้มฝักคือ Sunset Sky นะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เก้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมเก้าสิบบาทนะลองไปลุ้นดูนะครับผมเป็นไม้ด่างเหลืองนะครับผม ไม้เหลืองนะครับไม้เหลืองนะฮะตอนนี้นะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นเอ่อ โอ้ผมชอบหลอดใหม่จังเลยนะครับ ไปอย่างก็ธิดาลูซิเฟอร์เลยนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้นะครับเป็น ลูกตาลแผงนะครับผมนะครับลูกตาลแผง ครับกระถางนี้แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอยู่ในกระถาง ห้าครึ่งนะครับผมนะครับปีศาจลูกตาลแผงนะครับผมแต่หลอดใหม่รับประกันเลยว่า ขาวมิ้นเข้าเต็มๆเลยนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ ต่อมานะครับผมเป็นไม้ด่างนะครับผมไม้ด่างกระถางนี้นะครับ รอการตั้งชื่อนะครับผมนะครับไม้ด่างรอการตั้งชื่อนะครับผม มีมาแบ่งสองกระถางนะครับผมนะครับ นะ คือแม่อุ้มฝักเป็นศิลาหุ้มทองนะลูกค้าแม่อุ้มฝักเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับ ตอนโตใบจะเป็นมันเลื่อมเลยนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นบอนป้ายนะครับผมนะฮะเป็นบอนป้ายนะครับ เอ่อสองกระถางนี้กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเลือกเลือกเลือกดูนะครับผมนะครับไม้ใหม่ๆหน้าหน้าแบบ หน้าสวยๆนะครับผมนะฮะดูนะฮะอันนี้โอ้โห เหมือนลูกตาลเลยนะฮะ นะครับ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้ เอ่อ รอการตั้งชื่อนะครับผมนะครับ โอ้แต่ผมเปรียบเทียบนะ สองต้นนี่คนละพันนะแต่มาเหมือนกันเลยอันนี้ลูกตาลนะครับผมนะฮะอันนี้ไม้เมล็ดศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับ ครับต่อมาเป็นทองล้นฟ้านะครับทองล้นฟ้ามีแบ่งสองกระถางนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อหนึ่งร้อยห้าบาทเอ้ย เอาหนึ่งร้อยพอครับผมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าบาทแลจะตึงๆครับครับอันนี้ใหญ่กว่านิดนึงนะครับผมนะครับหลอดใหม่ล่าสุดนี้แบบฉ่ำเลยนะครับผมนะครับ เอ่อกระถางนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับผม นะฮะทองล้นฟ้านะครับ ไม้ของสกลนะครับผมนะฮะสกลเต่าทองนะครับผมนะครับอาจารย์สกลนะครับหรือว่า เอ่อกบบอลสีนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็น Sunset Sky นะครับผม Sunset Sky นะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทหนาหน้าอย่างก็ทองหลังพระเลยนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้ไม้ด่างนะครับผมใบกลมบล็อกเลยนะครับผมนะครับ เป็น เอ่อสาวสายไหมนะครับผมสาวสายไหมนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้ ไม้เมล็ดเกาะเกร็ดนะครับผมไม้เมล็ดเกาะเกร็ดนะครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้เมล็ดเกาะเกร็ดอยู่ในกระถางหกนะครับผมทรงโคตรดีเลยนะครับผมไม้เมล็ดเกาะเกร็ด เดี๋ยวต้นนี้ต้องโพสต์ขายหน่อยถ้าไม่ไปนะครับ ครับอันนี้ฟอร์มใหญ่หน่อยนะครับผมนะครับ ฟอร์มใหญ่หน่อยนะครับไม้เมล็ด ไม้ ไม้ศิลาหุ้มทองนะครับนะฮะไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ อันนี้โตขึ้นมาหน่อยนะครับแบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีอยู่สองกระถางนะครับผม ไซส์สามร้อยห้าสิบบาทนะครับมีสองกระถางนะครับ นะฮะไม้เมล็ดศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับเป็นบอนป้ายนะครับผมนะฮะ อันนี้ ลายออก นะศิลาหุ้มทองเลยดูนะฮะป้ายอย่างกับ ปีศาจแดงเลยนะครับผม ไม่รู้สกล คุณสกลนะฮะ ผสม ไม้เก่งมากเลยครับอาจารย์สกลนะครับผมนะ ครับต่อมาเป็นศิลาแผงนะครับผมนะฮะดูนะครับ เอ่อเป็นศิลาแผงนะครับผมศิลา ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เอ่อ ร้อยหกสิบบาทนะครับผมร้อยหกสิบบาทนะครับ ร้อยหกสิบบาทมีมาแบ่งสองกระถางนะครับร้อยหกสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นพุทธคุณหน้าแดงนะครับผมพุทธคุณหน้าแดงนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมกระถางหกนะลูกค้าพุทธคุณหน้าแดงนะครับหาที่สวยที่สุด อย่างนี้ไม่ได้แล้วครับผมนะครับแล้วแบ่งปันแบบ <coughs> ผมแบ่งต่ำกว่าทุนนะครับเป็นพุทธคุณหน้าแดงที่ จะเอาเอาพันธุ์เข้ามาขยายพันธุ์นะ ฮะหน้าแดงม่วงๆเลยนะครับผมนะครับ นะฮะสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับ <coughs> ต่อมาก็เป็น เป็นไม้เมล็ดนะลูกค้าเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ เป็นไม้เมล็ดนะฮะกระถางนี้นะครับไม่ใช่ทองเศรษฐีนะลูกค้า นะครับไม่ใช่ทองเศรษฐีนะเพราะทรงใบกลายเป็นเอ่อทรงใบคล้ายจะเป็นบอนใบหอกนะครับแต่เป็นใบหอกที่ว่าค่อนข้าง เอ่อ หอกสะโพกใหญ่นะ ประมาณนั้นหอกใบไทยอ่ะครับออกไม่ไม่เชิง นะ ออกใบจะคล้ายๆใบหอกแต่ไม่ถึงกับหอกนะครับแต่ก็ไม่หักครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ก็ลักษณะเป็นกัดสีแล้วก็ป้ายด้วยนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับมีต้นเดียวนะลูกค้า คือทางสวนที่ จังหวัดพิษณุโลกแบ่งมาให้ต้นเดียวนะครับผมนะครับ นะเขาก็มี อยู่หลายต้นอยู่ฮะแต่เขาจะเอาจดชื่อนะครับผมนะครับ เป็นเท เทวาเทวาสุวรรณนะครับผมนะครับเทวาสุวรรณนะครับ นะฮะเขารอเขาจะนะจะทำจำนวนจดชื่อนะครับผมนะครับผมก็แบ่งมาได้ต้นเดียวเอามาให้ เอฟ ซี นะครับจริงๆอ่ะผมก็บอกว่า จะเอามา เหมือนแบบ มีดแรกเขานะครับเทวาสุวรรณผ่าแผงนะครับผมนะครับเทวาสุวรรณนะครับ ไม้แลตัวเก่านะครับแต่ตัวนี้กลายเป็นตัวใหม่เลยนะครับเพราะว่าหน้าเขาใหม่นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่า เนาะ ขาวเหลืองถ้าเหลืองเข้าก็โอ้โห น่าจะขึ้นเป็นสิบแต้มเลยนะครับผมนะฮะ ก้านแข็งนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเทวาสุวรรณแผงนะครับผมนะครับ เป็น หน้าใหม่ๆนะครับเจเนเรชั่นใหม่ของเทวาสุวรรณนะครับผม นะ อันนี้เทวาสุวรรณผ่าแผงนะลูกค้าไม่ใช่ไม้เมล็ดเทวาสุวรรณนะครับต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะเอ่อคนเล่นไม้นะครับผมนะต่อมาก็เป็น อะไรนะกิตติมาศนะครับกิตติมาศมีมาต้นเดียวนะครับวันนี้ครับกิตติมาศมาต้นเดียวนะครับผมนะครับ ก็แบ่งอยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบสองบาทนะครับผมโอ้สองบาทไม่ต้องเอาแล้วครับผมเอาเก้าสิบบาทนะครับผมกิตติมาศจันจิลานะครับผมเดี๋ยวเจนจิลา ไปทางจันทร์ครับต่อมาเป็นอ่า ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะฮะใบกลมนะครับผมไม้เมล็ดใบกลมนะครับดู ดีเทลนะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆไล่ให้นะครับกระถางนี้น่าเก็บมากเลยนะครับผมนะครับ ก็เป็นลูกของเกาะเกร็ดนะครับผมนะครับเป็นเป็นลูกของเกาะเกร็ดนะฮะไม้เมล็ดนะครับผม เนาะอย่างก็โอ้โหไม้หน้านี้นะ พี่จีนโคตรชอบเลยนะครับผมนะแต่ ที่ที่สวนแม่ที่บ้านนะครับแม่แต่ว่าที่สวนนะสวนสวนผมมีอยู่สองตู้เอง <laughs> จะเรียกสวนไม่ได้นะครับ เราก็มือสมัครเล่นนะ กระถางนี้นะครับผมนะฮะเกาะ เป็นลูกเกาะเกร็ดนะลูกค้านะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ ต่อมากระถางนี้นะครับผมเป็นลูกของเทพกาลเวลานะครับผมนะครับลูกเทพกาลเวลานะครับไม่รู้จะไปทางไหนแต่ครั้นี้ขอบชมพูนะครับผมขอบชมพูแล้วต่อไปก็จะด่างนะครับผมเห็นต้นใหญ่แล้วผมเอาไม่ลงนะครับผมนะครับกระนี้กระถางนี้แบ่งเบาๆนะครับผมกระถางหกนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม <coughs> อ่ะอันนี้จะ อันนั้นเป็นไม้เมล็ดเกาะเกร็ดอันนี้เป็น เป็นเกาะเกร็ดแผงเนาะลูกค้าเกาะเกร็ดแผงแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าครึ่งนะครับผมกระถางห้าครึ่งนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็กระถางนี้นะครับนะอันนี้ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด หลอดใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นหลอดหลอดต่อไปนะครับ นะ ลูกค้าครับผมนะครับแบ่งเบาๆนะครับผมนะครับ นะ ร้อยห้าสิบบาทไม้ใบกลมนะครับผม นะครับเป็นลูกชอชนินนะครับผมแต่อันนี้เป็นตัวใบกลมนะครับผมนะฮะแล้วแล้วตัวนี้เป็นตัวด่างนะครับผมนะครับชอชนินนะตอนนี้ไม้เป็นไม้ดำนะครับผม ต่อมานะครับผมนะฮะต่อมาก็เป็น ไม้ด่างนะครับผมนะฮะไม้ด่างนะครับ หมูคล้ายกับสีธรรมราชมากเลยนะต้นนี้นะครับใบกลมด้วยนะครับผม แต่เผอิญว่าไม่ได้กลมเหมือนสีธรรมราชนะฮะออกจะเป็นใบพัดนะครับแต่ด่างด่างเหมือนกับสีธรรมราชเลยนะครับผมนะครับร้อยห้าสิบบาทไม้ลงหัวแล้วด้วยนะลูกค้านะครับผม ลงหัวแล้วนะฮะ ต่อมาก็เป็นเอ่อ ปลาคาร์ฟแผงนะครับผมปลาคาร์ฟแผงนะครับผม นะฮะลูกไม้ใบกลมนะครับปลาคาร์ฟแผงนะครับผมนะครับ เอ่อกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับผมอ่าถ้าไม้แผงใบกลมอย่างเงี้ย ประเทศจีนชอบนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาขายไม้แล นะฮะที่เป็นกระแส อยู่ในขณะโน้นไอ้ขณะนี้นะครับผมนะครับ เนี่ยกระถางหกนะลูกค้ากระถางหกนะครับผมแบ่งอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมหนึ่งใน จักรวาลนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็ <coughs> กระถางหกนะครับผมนะฮะ หนึ่งในจักรวาลอันนี้หลอดใหม่นะครับผมหนึ่งในจักรวาลสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผม นะฮะ ต่อมาก็อันนี้แบ่งเบาๆนะครับนะฮะหนึ่งในจักรวาลนะครับผมนะครับหนึ่งในจักรวาล สองร้อยบาทนะครับผมนะครับ ฮาร์ดบีทแผงผมได้มาต้นเดียวนะ ดูนะครับระหว่าง บางคนถกเถียงกันเนาะระหว่างหนึ่งในจักรวาลนะครับกับฮาร์ดบีทอันนี้ แล้วฮาร์ดบีทตัวนี้เป็นตัวแผงด้วยนะครับผมนะครับเป็นตัวแผงนะครับลองเอาดูคลิปผมนะฮะแล้วก็ไปดูฮาร์ดบีทที่บ้านของคุณลูกค้านะครับว่า ระหว่างแผงกับไม่แผงมันเป็นยังไงนะครับผมนะครับแต่ก็ไม่ได้หนีมากแล้วครับแต่ก็แผงครับ <laughs> ครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับแผงนะกบบอนสีขายอยู่สี่ร้อยนะตัวแผงนะ ใกล้หมดแล้วมั้งนะฮะ อันนี้เป็นหนึ่งในจักรวาลนะครับไซส์ ไซส์ ไซส์เล็กลงมานิดนึงนะฮะแต่อยู่ในกระถางห้าครึ่งนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เอาแบบด่วนๆเลยกระถางนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งในจักรวาลห้าครึ่งนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนี่แบบราคาไปต่อหน้าสวนยังไม่ได้นะครับนะ กระถางนี้นะครับผมนะฮะเป็นเอ่อมง ไม่ใช่ อะไรนะ มิ่งมงคลนะป้ายมิ่งมงคลตัวป้ายนะครับผม นะครับแบ่งอยู่เก้าสิบบาทนะครับผมกระถางสี่นะครับมิ่งมงคลป้ายนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อ อุทยานหลวง ราชพฤกษ์นะครับผมเป็นตัวแผงนะลูกค้าเป็นตัวแผงนะครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมตัวแผงนะฮะตัวไส้แดงนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมโอ้โหแดงฉ่ำดีจริงๆนะครับแดงปนทองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีมาแบ่งสองสามกระถางนะครับผมนะครับสามกระถางนะครับนะฮะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมนะครับอ่าตัวนี้หายากหน่อยนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่จะเหลืองเขียวนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่ออะไรนะ ทองขวัญเมืองนะครับผมทองขวัญเมืองนะครับ แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมกระถางห้าครึ่งนะลูกค้าทองขวัญเมืองหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเฮ้ยเธอ เธอโคดขวาเธอทำไมไม่โคดซ้ายนะ <laughs> นะทองขวัญเมืองไซส์ใหญ่ละเด้อนะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะเอาไปทำได้เลยนะครับผมนะครับ วันพฤหัสป้ายนะครับผมนะครับวันพฤหัสป้ายนะครับวันนี้มีมาแบ่งสิบห้านาทีนะครับผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพ่อค้าอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผมนะครับนะฮะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับผมปลาคาร์ฟนี่หัวใหญ่นะครับผม นะ น่าจะเป็นสยามเมืองยิ้มนะไม้